ขออวยพรอย่างเป็นทางการนะคะ แสดงความยินดีด้วยแล้วก็
ครับ
Merry Christmas นะคะ ให้รถคันนี้
ครับเช่นกันคุณแพรว
มีความสุขมากๆนะคะขนเงินขนทองเข้าบ้านเยอะๆ
ครับ
ธุรกิจรุ่งเรืองร่ำรวยแล้วก็การงาน
ครับ
ดีทุกอย่างนะคะสุขภาพแข็งแรงและขับขี่ปลอดภัยนะคะ
เช่นกันครับ คุณแพรวครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ยินดีด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับ น้องแพรวนี่น่าจะคืออดทนกับผมมานานมากเลย คือผม คือผมผมอยากได้ในสิ่งที่ผมอยากจะได้จริงๆแล้วผมก็โอเคคุณแพรวตรงนี้นะมันต้องเปลี่ยนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อันนี้ยังไม่ทำนะอันนี้ทำเสร็จหรือยังอันนี้ผมตามแกน่าจะ เกือบ เกือบเกือบเกือบทุกวันน่ะ ซึ่งผมก็ดีใจนะครับที่ผม
ค่ะ
เอ่อได้ได้ให้คุณแพรวบริการซึ่งผมก็ไปเช็คที่อื่นมาก่อนแหละเอาผมพูดตรงๆประมาณสักสามสี่เดือนแล้วพอผมมาเจอรถ เอ่อมาเจอคุณแพรว แล้วผมคิดว่าเออคุณแพรวคุยโอเคว่ะ
ได้ค่ะ
แล้วมันก็น่าจะ ดีที่สุดสำหรับผมแล้วล่ะนะ
<laughs> ได้ค่ะ
คุณแพรวแล้วผมก็ขอบคุณคุณแพรวนะครับ
ยินดีค่ะ ยินดีมากๆเลย
เดี๋ยวผมแนะนำเพื่อนๆมาด้วยอะไรว่าไป
ได้ยินดีค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับ
บ๊ายบาย <laughs>